เด็กสวัสดีค่ะหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ออกไปเลย
ทำไมมันตั้งแบบนี้เหรอ
<coughs> มาทางนี้ลูก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ชั้นไหนเนี่ย
ชั้นห้า
ชั้นห้าเหรอ
ใช่
ยังไม่ เด็กน้อยจะไปไหนนี่
ไปดูสระน้ำ
ดูสระน้ำเหรอสระน้ำโรงแรมเหรอ
ถึงแล้ว ใช่ค่ะ
ไปค่ะ ไปเดินไป
เอ๊ะ เรา
นี่อยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
เราต้องเอาคีย์การ์ดแตะก่อนลูก นี่ แตะตรงนั้นแล้วมันจะเปิดได้
ตรงนี้เหรอ
เออใช่ไหม กด เออ กด กด กดแล้วมันไปได้
เพื่อนถ่ายไปเบิ้งอยู่บ่
เอ้ยมันลบ
ตรงนี้
ผักผัก
ถักไป
ไปกดใหม่ดู กดใหม่
โอ้ยดีเมย์
อะไร
ที่เปิด
ไม่ใช่เวลาเราไปฝั่งนี้
มันถ้าเราปิดมันตั้งนี้
อืมเดินไปเดินไป
มันก็จะปิด
เดินไป
รถไม่เราอยู่ตรงเดียวตายที่ก็ตายที่ตายที่
หนูอย่าเดินไปทั่วนะลูก
เด็กเฮ้ยเด็กต้องบินแล้วเด็กต้องบินต้องบินจริง
อะไร มีเครื่องบินด้วยเหรอ
เนี่ยเนี่ยมันไปแล้วเนาะแม่บอกป้าตัวเนาะ เฮ้ยมันเร็วมาก
อ๋อเขาไม่ให้เล่นลูก เขาให้นั่งดูเฉยๆ
น้ำลึกมาก เนี่ยเรื่องหมูนั่งไม่มุ่งไหนละเนี่ย
หืม
นั่ง
นั่งดูตรงนี้ไงลูก เขาไม่เปิดไง เขาให้เรานั่งดูเฉยๆ
เอ้ยที่บ้านปีป่าว่ายน้ำไปตรงนั้นทำไม
เด็ก สวัสดีค่ะหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับให้เราเริ่มกินขนมไปด้วย เออ
เออ กินขนมไปด้วย
เอาไปเติมก็ได้หรอก
อยู่ที่สระว่ายน้ำของโรงแรม แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้เล่นเนาะ เพราะว่ามันเป็นโควิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โควิด
น้ำเย็นทำให้อากาศมันแพร่กระจายนะคะ
ทำให้เชื้อโรคมันแพร่กระจาย เขาไม่ให้เล่น
เว้ย
หนู